สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ร้าน OBD Shop นะครับ ขออนุญาตมารีวิวนะครับ สินค้านะครับ เป็น OBD นะครับ ออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น T S เก้า Navigator นะครับอ่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นระบบ OBD2 Smart Gauge นะครับ บวก จี พี เอส นะครับ บวก Navigator นะครับ ก็คือระบบนำทางเข้าไปในตัว OBD ได้เลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ จะรับประกันการใช้งานนะครับ เนี่ยครับให้ สาม ปีนะครับ ระบุที่กล่องเลยนะครับเนี่ยครับสามปี การันตี warranty นะครับเนี่ยครับตอนนี้เลยนะครับ เป็นระบบ OBD2 จี พี เอส นะครับ บวก Navigator นะครับ ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แกะกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่องนะครับก็จะมีหน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับให้ หนึ่ง อันนะครับ มีสายนะครับ สายสำหรับเสียบ OBD2 หนึ่ง ชุดนะครับ มีขานะครับ ขาจับตัวติดกระจกนะครับ ชุดติดกระจกอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะเอามาเสียบด้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับเนี่ยครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูปุ๊บนี่อย่างนี้นะครับ เสียบอย่างนี้ครับ เราก็เอาตัวนี้ครับ ไปติดที่กระจกได้เลยนะครับ กระจกรถนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีขาตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถอดออกก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปมาดูตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีระบบสายเป็นสาย ยู เอส บี ให้นะครับสำหรับรถที่ใช้ระบบ OBD2 ไม่ได้นะครับ มีกาว สาม เอ็ม สองหน้าให้ไปหนึ่งอันนะครับ ไว้ติดด้านหลังด้านท้ายเกจอย่างนี้นะครับ ให้สำรองไปนะครับ ตัวตัวตัวเกจก็มีให้อยู่แล้วนะครับทีนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบที่จะติดนะครับ บริเวณกระจกก็สามารถที่จะแกะกาวตรงนี้นะครับ วางที่คอนโซลรถได้เลยอย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีมีคู่มือนะครับ คู่มือภาษาภาษาไทยนะครับ และภาษาอังกฤษให้นะครับ อย่างละหนึ่งชุดนะครับ พร้อมกับตัวคำอธิบายนะครับ ว่าค่าตัวย่อของตัว อี ซี ที คืออะไรนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีให้ไปด้วยนะครับ ทางนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ รีวิวการใช้งานกันนะครับ ดูรูปแบบเกจกัน หลังจากที่เราสตาร์ทรถนะครับ เราก็จะเอาสาย OBD ไปเสียบที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาปลั๊กมาเสียบบริเวณนี้นะครับนะครับปึ๊บนี่เลยนะครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นมาให้เลยนะครับ เนี่ย จะเป็นแบรนด์ของ ที ที Auto Speed นะครับ เมนูตัวนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นตรงนี้นะครับ Navi นะครับเวอร์ชัน สิบจุดศูนย์แปด นะครับเนี่ย สิบจุดศูนย์แปด นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ณ ตอนนี้นะครับเนี่ยครับ รูปแบบหน้าจอจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ ก็จะบอกอะไรบ้างนะครับ บอกความเร็วนะครับ หน้าจอแรกนะครับ บอกแรงดันแบตเตอรี่นะครับ วี แอล ที ตรงนี้อ่า ดี ไอ เอ คือบอกระยะทางนะครับ ส่วนตรงนี้เวลานะครับ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีจะตรงเลยนะครับ ก็เป็นเวลาจากสัญญาณดาวเทียมมานะครับ ตัวเกจด้านบนนะครับ ก็ยังเป็น รูปแบบเดิมอยู่นะครับ ก็คือมีปุ่มนะครับสี่ปุ่มตรงนี้นะครับ ให้ก็คือเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ และปุ่มเมนูนะครับ เข้าเมนูคือปุ่มท้ายสุดนี้นะครับ และเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนหน้าจอกันดูนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็กดปุ่มปุ่มปุ่มท้ายสุดปุ่มสี่ขวามือสุดนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เนี่ยครับ เป็นหน้าจอที่สองนะครับ หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่นะครับ หน้าจอที่ห้านะครับ หน้าจอที่หกจะเป็นค่ารวมให้แบบนี้นะครับ แล้วกลับมาหน้าจอนี้นะครับ เป็นหน้าจอแรกนะนะครับ วิธีการเข้าเมนูนะครับ เราก็กดปุ่มบนนะครับ เนี่ยปุ่มขวามือสุดค้างไว้สองวินาทีนะครับ นะครับ จะสังเกตว่าเมนูของ OBD Ts เก้า Navigator ตัวนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับนะครับ เป็นภาษาไทย นะครับ ใช้งานง่ายนะครับเนี่ยครับ สามารถที่จะเลื่อนเข้ามานะครับมามาตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เช่นแจ้งเตือนความเร็วนะครับ สามารถตั้งเตือนได้ว่าเราจะเลือกตั้งเตือนความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ แจ้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ก็สามารถแจ้งเตือนได้ว่าเราจะให้ รถตัว OBD เนี่ยแจ้งเตือนนะครับอุณหภูมิหม้อน้ำที่กี่องศานะครับ นะครับ นอกจากนั้นก็ยังตั้งค่าอื่นๆได้มากมายนะครับ ลูกเล่นเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังสามารถที่จะปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ กรณีที่ เรามีความรู้สึกว่าหน้าจอมันจะสว่างไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาระบบจะตั้งเป็น auto นะครับ เราก็สามารถที่จะ หรี่ได้นะครับนะครับหรี่หน้าจอได้อีกแปด step นะครับ ตัวนี้เลยนะครับแต่เราก็ตั้งเป็น auto ไว้ก่อนนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะสแกนโค้ดและลบโค้ดได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยครับ สามารถที่จะวินิจฉัย OBD นะครับ ก็คือการสแกนโค้ดนั่นเองนะครับ สามารถที่จะสแกนโค้ดได้นะครับนะครับเลื่อนมาที่สแกน เมื่อมีไฟ Engine Show ก็จะทำให้เรารู้เลยนะครับ ว่ารถเราเกิดปัญหาอะไรขณะนั้นนะครับ หรือก็คือหลังจากนั้นแล้วก็เลื่อนมาที่ล้างค่าตรงนี้คือการลบโค้ดนั่นเองนะครับ สามารถทำได้นะครับ OBD ตัวนี้นะครับ รับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ ใช้กันแบบยาวๆนะครับ หากมีปัญหานะครับ ทางร้านเราเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ เดี๋ยวส่วนระบบการนำทางนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ว่า OBD ตัวนี้สามารถที่จะ นำทางได้อย่างไรนะครับ มีระบบ Navigator มันใช้งานอย่างไรนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนตัวกล่องนี้นี่ลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะบอก บอกทิศว่ารถเราตอนนี้หันหน้าไปทาง ทิศอะไรนะครับ หันไปทางไหน ใช้เวลาระยะขับขี่ยังไงนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วคลิปนี้นะครับท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือมาที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ ทางร้านเราบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ร้าน OBD Shop ตั้งอยู่ใต้ทางด่วนนะครับ ตลาดงามวงวานใกล้วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับ หลังหลังหลังห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับ ลองลองคีย์ที่ Google Map ได้นะครับ จะมีคีย์คำว่าร้าน OBD Shop นะครับ จะมี location ตรงนั้นอยู่ สามารถขับมาที่หน้าร้านได้นะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ไกลจากร้านเรานะครับ ก็สั่งซื้อผ่านหน้าเพจเราได้นะครับ เพจ Facebook ชื่อ OBD Shop นะครับ คีย์เข้าไปที่เพจของเราได้เลย แล้วก็กดที่ข้อความสั่งซื้อสินค้า หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอจบรีวิว วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ OBD ทู นะครับ Smart Gauge รุ่นใหม่ล่าสุดออกมาเร็วๆนี้เองนะครับ เป็นรุ่น TS เก้า นะครับ Navigator นะครับ เป็นตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้เลยนะครับนี่ครับ รูปแบบสวยงามนะครับ เป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูว่าวิธีการใช้งานนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็คือตัวตัวตัว OBD เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ ก็คือในในกล่องคู่มือนะครับ มันจะมีตัวบาร์โค้ดเนี่ยครับ ตัวบาร์โค้ดอย่างนี้นะครับ ให้นะครับ ที่ใช้สำหรับโทรศัพท์ระบบ Android นะครับ และใช้สำหรับ iPhone iOS นะครับ เราใช้โทรศัพท์แบบไหนก็โหลดแบบนั้นได้เลยนะครับ Android ก็โหลดแอป Android ซ้ายมือนี้นะครับ ส่วน iOS ระบบ iPhone ก็โหลดทางขวามือนะครับ หลังจากโหลดแล้วนะครับ เราจะได้แอปขึ้นมาแอปหนึ่งคือแอปตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ วินยีตามที่เราโหลดตามบาร์โค้ดนั้นนะครับ และก่อนการใช้งานนะครับ ก็คือเราจะต้องไปเปิดนะครับเนี่ยครับ เราจะต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ เปิดบลูทูธเพื่อให้โทรศัพท์เนี่ยส่งสัญญาณผ่าน OBD ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่งนะครับ ก็เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการเข้าแอปนะครับ เราก็เข้าแอปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเนี่ยเราเราก็มาค้นหาจุดหมายปลายทางว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะคีย์ได้เลยนะครับ จุดหมายปลายทางว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ อันนี้ผมจะลองทดสอบให้ว่าไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองไปกันดูนะครับ ผมก็กดเข้าตรงนี้นะครับ เมื่อเราใช้งานจริงนะครับ เราจะมากดตรงนี้นะครับ เริ่มการเดินทางนะครับ ส่วนทางเลือกที่สองนี่คือเป็นการจำลองนะครับ ผมจะขออนุญาตคลิปนี้ขออนุญาตเป็นการจำลองนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ร้าน OBD Shop นะครับ ไม่ได้ขับรถจริงนะครับ ก็ขอใช้แบบจำลองสาธิตรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า OBD นะครับอันนี้คือหน้าปกติของเขานะครับ ก็จะอยู่หน้านี้นะครับ หลังจากที่เรา กดนะครับเข้าแอปนะครับ เพื่อที่จะนำทางแล้วจะ สังเกตไหมครับ
Head north, then turn left onto
ว่า OBD นะครับจะเปลี่ยนหน้าจอเพื่อนำทางระบบเราทันที
Sanaki Road. Turn left.
เพื่อนำเราไปที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับ ซึ่งตัว OBD นะครับ ก็ จะบอกนะครับ
In two hundred meters, turn left.
ว่า ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ตรงเลขศูนย์นั้นนะครับ ตอนนี้รถเราไม่ได้วิ่งนะครับ เราจำลองก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ก็จะบอกว่าด้านล่างอีก
Turn left.
สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตร ก็จะถึงถึงห้างเซ็นทรัลนั่นเองนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ซึ่ง
Continue straight for two kilometers.
ใน OBD ก็จะบอกเวลานะครับ บอกเวลาตรง สิบสามจุดศูนย์ห้า ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นจะเป็นระยะเวลานะครับ ที่เราเราขับรถกับระยะทางที่เราขับตัวบนนู้นนะครับ เนี่ยครับ ค่าก็จะบอกวิ่งตามเรียลไทม์อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างหน้าจอโทรศัพท์จะแจ้งตรงนี้ให้เราตรงไปอีกนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรตามนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือจะให้ไปทางไหนต่ออะไรลักษณะอย่างนี้นะครับ OBD จะบอกอย่างนี้ให้เลยนะครับ เมื่อเราต้องการเลิกใช้รถนะครับ เราออกจากแอปตัวนี้นะครับ เมื่อเราออกไปเลยนะครับ ไม่อ่าเราถึงจุดหมายแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราออกแล้ว จะสังเกต OBD นะครับ จะกลับเป็นหน้าจอให้เหมือนเดิมนะครับ ให้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ที่เป็นค่าแสดงอุณหภูมิต่างๆของรถให้เหมือนเดิมเลยนะครับ และเมื่อเราเข้ากลับมาใหม่จะไปที่อื่นอีกนะครับ เราก็เข้าแอปอีกอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับอ่าเราเข้าไปนะครับ เราก็ปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนกับ นำทางให้เหมือนเดิม
Head north,
อีก
then turn left onto
นะครับ ก็จะ นำทางได้เลย
Sanaki Road.
ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ครับ
Turn left.
สินค้าตัวนี้นะครับ รับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ
In two hundred meters, turn left.
สามารถดูค่า ต่างๆของรถได้ครบนะครับ ดูค่าได้ครบนะครับ สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ เปลี่ยนหน้าจอต่างๆได้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผมจะให้ดูนะครับ เปลี่ยนหน้าจอยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เนี่ยหน้าจอกลับนะครับ หลังจากออกจากแอปนะครับ หน้าจอจะกลับมาใช้งานได้ปกติ คือได้ดูค่าความเร็วได้ปกติอะไรปกติเหมือนเดิมนะครับนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้เหมือนเดิมนะครับนะครับนะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ Ts9 เพราะหน้าจอเขาใหญ่นะครับ สามารถดูค่ารวมเนี่ยครับ หน้าเดียวจบเลยนะครับเนี่ยมีทั้งความเร็วระดับเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ ระยะเวลาที่ขับรถ ระยะทาง นาฬิกา อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ระดับความสูงต่ำน้ำทะเลนะครับ แล้วก็มีความแรงของ จี พี เอส และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ดูแบบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เมนูการใช้งานนะครับ ยังเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยครับ เมนูเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายมากนะครับ เนี่ยนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้นะครับ แจ้งเตือนความเร็ว แจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำ แจ้งเตือนวัดรอบเครื่องยนต์ แจ้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ยังสามารถเปลี่ยนสีตัวเลขนะครับ ตั้งความสว่างหน้าจอได้นะครับ ตามที่เราต้องการไม่แสบตาไม่แยงตาแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังสามารถที่จะสแกนโค้ดนะครับ เนี่ยเลื่อนมาที่วินิจฉัย โอ บี ดี ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะนะครับจะมีคำว่าสแกนนะครับ สามารถที่จะสแกนโค้ดนะครับ ได้นะครับ ว่าโค้ดเรามีอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ สามารถที่จะลบโค้ดได้นะครับ ก็เข้าที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเลื่อนมาที่ล้างล้างค่านะครับ นี่นะครับ สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อ โอ บี ดี รุ่น Ts เก้า Navigator นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่ร้าน OBD Shop นะครับ หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งให้นะครับ สินค้าตัวนี้รับประกัน สาม ปีเต็มนะครับ มีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ขอจบรีวิว สินค้าตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพจ OBD Shop นะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ